เมื่อวานเนี่ยผมได้ไปซื้อเจ้า Chroma Lucky มานะครับ ตัวสีส้มกับน้ำเงินนะครับ เมื่อวานเนี่ยมันราคาสูงสุดเนี่ยน่าจะ 82 billion ปะไม่ก็ 80 billion นะครับ ตอนนี้เนี่ยราคาร่วงแล้วนะครับ ผ่านไปไม่ถึงวันนะ ราคาร่วงซะแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยจำนวนที่คนเปิดได้นะ 11,475 ตัวนะครับ ซึ่งคาดว่าอัปเดตนี้เนี่ยน่าจะอยู่สัก 2 อาทิตย์นะครับ แล้ว 2 อาทิตย์ที่ น่าจะมีคนเปิดได้เยอะนะ และก็ราคามันร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับ <laughs> อาจจะเหลือตัวละ 50 billion ก็เป็นไปได้นะครับ ราคาประมูลกลางอะแต่ก็นะ เก็บสะสมเอาไว้นะครับ มันน่ารักดีนะ เนี่ย ตอนนี้มีอยู่ 3 สีแล้วนะ ถ้ารวมกับ Lucky Original เลยนะครับ <laughs> Original หลังจากที่ผมได้ไปซื้อเจ้า Lucky มานะครับ ผมก็มา AFK สุ่มในห้องลับราชาแมวนะครับ เนี่ยตัวสุ่มตัวนี้เลยนะครับ แล้วโป่งเขียวมาเพิ่มครับ คือแบบ คือดี ตอนนี้เนี่ยมีโป่งเขียว2ตัวแล้วนะ นะครับ หรือว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความดวงดีใช่ปะไม่รอช้านะครับ ไปโหมด hardcore เลยนะครับ <laughs> ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 1.6 billion นะครับ ถ้าจะสุ่มเลยมันก็ได้อยู่แหละนะครับ แต่มันอาจจะได้แป๊บเดียวนะ แป๊บๆหมดนะครับ มันไม่สะใจ ถ้างั้นฟาร์มก่อนดีกว่านะครับ ให้ได้สัก 5 billion 10 billion นะครับ แล้วค่อยไปสุ่ม และก็ระหว่างที่ฟาร์มเงินนะครับ โอกาสที่จะได้หิวคูณ 5 นะครับ ไม่คาดหวังแล้วกันนะครับ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง แต่ดวงมาแล้วไงนะครับ โป่งเขียวนำโชคไง ดวงดีนะครับอ่ะฟาร์มก่อนนะครับ 5 billion 10 billion แล้วค่อยไปสุ่ม ยาวๆครับ จากตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่ากี่นาที ไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงนะครับ ผมไม่ได้จับเวลาเลยอะตอนนั้นที่มีอยู่ 1.6 billion ปะน่าจะใช่นะครับ ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 5.3 billion ถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะนะ แต่ถ้าจะมาสุ่มตู้สุ่มเลยเนี่ยมันก็น่าจะได้อยู่นะครับ 6-7 ชั่วโมง น่าจะได้อยู่นะครับสำหรับเงิน 5.3 billion แต่ก็อยากจะฟาร์มเพิ่มให้ไม่ได้สัก 10 billion นะครับ เพื่อที่จะได้สุ่มยาวๆเลยอ่ะไป ฟาร์มเพิ่มอีก สัก 5 billion นะ และก็ระหว่างที่ฟาร์มที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้เลยนะ คิ้ว Chroma Lucky นะครับ แม่มัน นะครับ แล้วบอกโป่งเขียวนำโชคไง คิดไปเองอย่างนั้น แต่มันก็ไม่เจ็บใจเท่าวันนี้นะ โอกาสที่จะได้คิวคูณ5นะครับ เห็นป้ายอันนี้ทีไรแล้วแบบโอ้โหโคตรเจ็บใจ ถ่ายฟันอย่างนั้น คิวคูณ5หืม <laughs> อ่ะฟาร์มต่อนะครับ บ่นเยอะละ <laughs> ไม่ไหวละนะครับปวดลูกตานะ สายตาล้ามากเลยอ่ะ 7.2 million พอละกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 7.2 million นะครับและก็ตอนนี้เนี่ย5 ทุ่มพอดีเป๊ะนะครับ เดี๋ยวจะลองจับเวลาดูนะครับ1 ชั่วโมงเนี่ยมันจะใช้เงินสุ่มไปเท่าไหร่นะครับ อ่ะ นำโชคไปตึงๆนะครับโป่งเขียวที่สุ่มได้นะครับ และก็อ่ะ lucky ไปด้วยนะครับ และก็ lucky original นะครับโอเค หวังว่าทั้ง4ตัวนี้จะ นำโชคนะครับ นำโชคแบบตึงๆเช็ค auto delete แป๊บนะครับ โอเค โอเค สุ่มครับยาวๆ1 ชั่วโมงเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะครับ นี่เป็นไง Legendary Shiny แจ๋ว very good แต่ Mythic เนี่ยไม่มาเลยนะเว้ยเฮ้ย <laughs> ถามจริง ไม่ใช่ละนะครับ มันมีอัพดวงเพิ่มได้ปะ <laughs> นะ มีแววละนะครับ ว่าที่ฟาร์มมา7 billion กว่าๆเนี่ยมัน ไม่น่าจะได้อะไรนะ แล้วยิ่ง ตู้สุ่มที่มันไม่ได้คูณ5นะครับ ไม่ได้คูณ5ที่จะ ให้ได้ฮิวอ่ะ ตู้นี้เนี่ยมันหวังพึ่งดวงอย่างเดียวเลยนะครับกับที่อัปเกรดอันนี้นะ ซึ่งอันนี้เนี่ย น่าจะ ช่วยสัก 0.0001% นะครับ นี่ mythic มานะครับจากไข่ quest แต่จากตู้เนี่ยมัน ไม่มาเลยนะอ่ะให้แก้ตัวนะครับมา <laughs> โห Legendary Rainbow 3ตัวแต่มันก็ไม่มี mythic อะนะ208ตัวไปแล้วนะครับ 264 ตัว mythic มา1 very good ไปครับ ยาวๆมุมนี้นะ น่าจะ ทำเลดีนะครับ ได้โอเค ไปยาวๆ โอเค เที่ยงคืนพอดีเป๊ะนะครับ ดูเงิน จาก 7.2 billion นะครับ เหลือ 6.3 billion กลมๆเลยนะครับ 1 ชั่วโมงเนี่ย ใช้เงินสุ่มไป 900 ล้านนะครับ และนี่คือสิ่งที่ได้มานะครับ mythic น้อยแฮะนะครับ อ๋อ นี่มัน shiny นี่ นะครับ shiny ธรรมดา shiny ส่วนธรรมดาปกตินะครับ ก็ ประมาณนึงนะครับ ไม่ได้เยอะประมาณนึง แต่ตัวที่มันมาเยอะเนี่ยก็ Legendary Rainbow นะครับ มันมาเยอะจนแบบผมต้องลบทิ้งอ่ะ มันมาเยอะเกินนะครับ มาง่ายเกิน <laughs> มาง่ายจนต้องลบทิ้งนะ แล้วก็ Legendary Shiny นะครับ นี่ก็ นะ ดีกว่ามันไม่มานะครับ มาแค่นี้ ไปนะครับ สุ่มต่อเลยอีก6 billion นะครับ ไปนำโชคเหมือนเดิมนะครับ4ตัวเหมือนเดิม lucky 3นะครับ โป่งเขียวที่เปิดได้วันนี้นะครับ1นำโชคตึงๆ และก็นอนได้นะครับ หวังว่านะ ตื่นมาพรุ่งนี้เช้าอ่ะ จะ ได้ lucky มาเพิ่มอีก1ตัวนะครับ สีไหนก็ได้นะ เอาหมดเลย จะสีเดิมสีซ้ำก็เอาหมดเลยนะครับ ฝันดีนะครับทุกคนครับ ฝันดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ เป็นเช้าที่สดใสมากเลยอะ <laughs> ที่มันสดใสเนี่ยก็เพราะว่ามัน มาแล้วนะครับ คิ้ว Lucky Chroma นะครับ สีชมพู 30% นะครับ สดใสมากเลยอะ ชมพูหวานแหววสดใสเกินนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยที่มาดูในกล่องข้อความครับ มันไม่มีข้อความตอนที่ผมได้นะ เสียดายอะแชทมันไหลมากเลยอะ เสียดายเสียดาย แล้วก็เงินเนี่ยเหลืออีก900ล้านนะครับ เช้าที่แสนสดใสนะครับ แหมสดใสจริงๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีอยู่4สีแล้วนะครับ รวมกับ original นะครับ นี่ หล่อเท่นะครับ และก็ เนาะ นำโชคจริงๆนะครับ โป่งเขียวนำโชค แม่ ขอบคุณโป่งเขียวด้วยนะครับ ที่นำโชคให้โป่งชมพูมา โป่งเขียวนำโชคปั๊บ ชมพูมาปุ๊บ ดี ดีจริงๆ <laughs> สาธุ99นะครับสำหรับ โป่งชมพู และก็ ขอให้คนที่ยังไม่ได้เนี่ย ให้ได้ให้โดนนะครับ เสียงผมอาจจะบูบี้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันเช้าจริงๆนะครับ นะ ได้เพิ่มมาอีก 4 ตัวนะครับ Mythic Rainbow และก็ Legendary Shiny 100 ไปนะครับ ไม่เสี่ยง Very good อ่ะ โอเค ได้แล้วหรือยังเอ่ย โอเค 33.2 คิวนะครับ เทียบกับตัวเก่านะครับ อันนี้เชฟมังกี้นะ นานแล้วนะ เชฟมังกี้เนี่ย <laughs> พลังห่างกัน 3 คิวนะครับ ตัวใหม่ตัวเก่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะ พลังมันห่างกันแค่เนี้ย อ่ะ ถ้างั้นคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับตู้สุ่มลัคกี้นะครับ ได้มาแล้วนะครับ 3 สี ถ้าบวกกับอันนี้ก็ 4 สีนะครับ อย่างที่บอกไป ในตู้เนี่ย ขาดอีก สีเหลือง ม่วง แดงนะครับ ใช่ปะ โอเคใช่นะครับ เหลืองม่วงแดง ตัวที่ยากที่สุดน่าจะ แดงปะไม่ก็ม่วงนะครับ เหลืองเนี่ยน่าจะง่ายสุดเลยอะ ส้มแดงม่วง น่าจะม่วงนะครับ หายากสุดแล้วก็ชมพูเนี่ยง่ายสุดใช่ปะ เนี่ยม่วงเหลือง ชมพูอ๋อเหลืองนั่นแหละนะครับ น่าจะเหลืองง่ายสุดนะครับ เพราะว่าชมพูเนี่ยมัน 30% ใช่ปะเนี่ย 30% นะครับ เหลืองเนี่ยน่าจะ 50% เลยเนี่ยเหลืองชมพู และก็ยากสุดเนี่ยน่าจะแดงอ๋อม่วงม่วงนะครับ ยากสุดม่วง รองลงมาก็แดงนะ อ่ะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละบาย